เวลา 18:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการพร้อมคณะกรรมการโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดากราบบังคมทูลรายงานการเริ่มดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ระยะที่2จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับใช้ในโรงพยาบาลแม่ข่าย และนายอายุธสินทพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับใช้ในเรือนจำทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวน 118,547,200 บาทแบ่งเป็นสำหรับโรงพยาบาลแม่ข่าย 102,691,400 บาทและสำหรับเรือนจำ 15,855,800 บาท ซึ่งจะช่วยเสริมศักยภาพการให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนและผู้ต้องขังในเขตพื้นที่อำเภอนั้นๆ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่ข่ายพยาบาลประจำเรือนจำและอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำของเรือนจำอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เรือนจำอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเรือนจำอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์และเรือนจำอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นเรือนจำ4แห่งจากทั้งหมด19แห่งของเรือนจำเป้าหมายในการดำเนินงานระยะที่2ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์
ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ชมเชยในการที่ ได้ ปฏิบัติงาน ด้วยความริเริ่มด้วยความเต็มใจ แล้วก็หวังว่าเครื่องมือเครื่องใช้ที่ให้ ไปเนี่ย จะ ทำให้การทำงานสะดวกขึ้น แล้วก็ได้ผลขึ้นก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยทำงาน
ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการเปิดโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ระยะที่2และผลการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานระยะที่2ทั้งนี้การดำเนินงานโครงการระยะที่1สามารถช่วยเหลือผู้ต้องขังในเรือนจำทั่วประเทศ143แห่งให้มีสุขภาพโดยรวมดีขึ้นอย่างชัดเจน ส่วนโครงการระยะที่2จะดำเนินการในเรือนจำอำเภอ19แห่งซึ่งเป็นเรือนจำขนาดเล็กอยู่ห่างไกลติดชายแดนบางแห่งมีอายุการใช้งานมานาน นอกจากจะเน้นการดำเนินงานตามระยะที่1แล้วยังเพิ่มในมิติของการบริหารจัดการโรคติดต่อโดยเฉพาะการกักโรคการส่งเสริมเรื่องสุขาภิบาลเรือนจำและอนามัยสิ่งแวดล้อมการบำบัดน้ำเสียการกำจัดขยะและโภชนาการ ซึ่งระหว่างการดำเนินงานระยะที่1ได้พบปัญหาดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินการเพิ่มเติมระยะที่2ซึ่งเรือนจำทั่วประเทศ143แห่งจะน้อมนำไปดำเนินการ โดยแนวพระราชดำรินี้ยังสอดรับกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของประเทศในปัจจุบัน รวมทั้งพบว่าผู้ต้องขังเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังจำนวนมากโภชนาการจึงเป็นสิ่งสำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขจะเข้ามาดำเนินในโครงการเรือนจำอาหารปลอดภัยต้นแบบต่อไป นับแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยสร้างความเดือดร้อนทุกข์ยากในการดำเนินชีวิตและประกอบสัมมาชีพแก่ประชาชนจำนวนมากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดและการดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทย และได้พระราชทานพระบรมราโชบายในการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์พร้อมทั้งพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงจัดสร้างรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษและรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลเพื่อใช้ปฏิบัติงานเชิงรุกในภาคสนามในการตรวจเชื้อแก่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมายมาโดยตลอด โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์นับเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานความช่วยเหลือทั้งแก่ผู้ต้องขังและประชาชนให้สามารถเข้าถึงบริการทางสาธารณสุข โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2562 และพระราชทานพระราชดำริว่าผู้ต้องขังส่วนใหญ่ประสบปัญหาด้านสุขภาพเนื่องจากขาดแคลนเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ จึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ซึ่งการดำเนินโครงการเป็นไปตามหลักมนุษยธรรม และสอดคล้องกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงานราชทัณฑ์ข้อกำหนดแมนเดลาและข้อกำหนดกรุงเทพที่เป็นข้อกำหนดของสหประชาชาติ การดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ระยะที่ 2 ระยะที่ 1 ในทัณฑสถาน โรงพยาบาลราชทัณฑ์และเรือนจำกลาง หรือทัณฑสถานซึ่งเป็นเรือนจำขนาดใหญ่ รวม 25 แห่ง โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวน 190,072,863 บาท ซึ่งได้ผลเป็นอย่างดี ส่งผลให้เรือนจำทั่วประเทศที่เหลือ 118 แห่งดำเนินการตามแนวทางของโครงการในทุกมิติ
จริงเพื่อชีวิตคนจริงๆ ในส่วนของอาสาสมัครเรือนจำ
และสำหรับโรงพยาบาลแม่ข่ายสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลทหารตำรวจ รวมทั้งจิตอาสาพระราชทานต่างๆ ต่างเข้ามาสนับสนุนการเข้าตรวจรักษาในเรือนจำอย่างเต็มที่ทำให้เกิดผลในเชิงคุณภาพที่ชัดเจน คืออัตราการเกิดโรคทางเดินหายใจและโรคผิวหนังลดลง อัตราการนำผู้ต้องขังไปรักษายังโรงพยาบาลภายนอกลดลง รวมทั้งในปีที่ผ่านมาที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้เรือนจำทั่วประเทศสามารถจัดให้มีห้องแรกรับและห้องแยกโรคอย่างถาวรสำหรับรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคที่กลับมาแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้ การดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ทั้งระยะที่ 1 และ 2 สะท้อนถึงน้ำพระราชหฤทัยและพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงห่วงใยประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการให้ความช่วยเหลือประสบนิกรให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ และสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
แต่รถพยาบาลทรงให้หลาย ๆ ที่ และหน้ามาสุดนี่เพิ่งเป็นเฟส2เป็นครั้งแรกที่เป็นรถพยาบาล ครั้งแรกเป็นรถ mobile X-ray แต่วันนั้นที่เอามารู้สึกว่าเป็นหมายอื่น